สวัสดีครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆของ นิตยสารแม่นาคแล้วก็ช่องของเจ้าพระยาแชนแนลนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับผมขออาราธนา บทดลบันดาลให้เพื่อนๆของผมนะฮะ ประสบแต่ความเป็นสิริมงคล คิดสิ่งใดก็ตาม สมความปรารถนา กราบขอบพระคุณนะครับโดยเฉพาะแฟนหนังสือแม่นาคที่เมตตา อุดหนุนมาอย่างยาวนาน แล้วก็ช่องของเจ้าพระยาแชนแนล ที่มีคนเมตตานะครับ ติดตามจนกระทั่งยอดคนดู เพิ่มขึ้นนะครับ หายเหนื่อยนะฮะหายเหนื่อย ปีนี้รู้กันเป็นปีของงูใหญ่นะครับงูใหญ่แน่นอนเลย มันก็มีความเกี่ยวพันกับ พญามังกร รวมทั้งพญานาคนะครับ โอเคในสยามประเทศเนี่ย จะไม่ค่อยคุ้นเคยกับพญามังกรนะครับเราจะคุ้นเคยกับพญานาค ยังไงก็ตามนะครับ วัดไหนก็ตามมีพญานาค องค์ปู่พญานาคานะครับองค์ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมา ผมจะให้ช่างภาพหรืออาจจะเป็นตัวผมเองนะครับไปเก็บภาพมา ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกัน เป็นสิริมงคล เป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าเรากราบ องค์ปู่พญานาค ท้าวเวสสุวรรณ หรือแม้แต่องค์ปู่พญาราหู องค์พ่อพิฆเนศนะฮะ เราสามารถที่จะ ให้ท่านเนี่ย ฝากบุญนะฮะ บอกว่าขอให้องค์พ่อประทานให้เพื่อนๆของผมเนี่ย ประสบ ความเป็นสิริมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ เราสามารถที่จะส่งบุญถึงกันได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะให้เพื่อนๆนะครับ นอกจากความจริงใจที่มีต่อกัน คลิปที่แล้วนี้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับ นางตะเคียน ที่วัดพระธาตุนอกนะฮะ วัดพระธาตุสวนแตง อำเภอเมืองสุพรรณบุรีไป คลิปนั้นมันจะเป็นต้องลบนะฮะ ลบคลิปไป เพราะว่าเออมันไปละเมิดลิขสิทธิ์ใน คอลัมน์ของท่านอาจารย์แขกมันตัดสยาม คือเป็นการแนะนำวัตถุมงคลนะครับ ทาง YouTube ก็เตือนมานะครับ บอกว่าเออมันไปละเมิดลิขสิทธิ์เขา คือมีเพลงที่แทรกเข้ามาตอนท่านอาจารย์แขกกำลังอธิบายนะฮะ คลอเบาๆก็ตาม YouTube เอ ไอ เขาจับได้ ผมก็จำเป็นต้องลบนะฮะ ตอนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับแม่ตะเคียนเนี่ยนะครับ ผมสังเกตเห็นว่า ถ้าเรา เป็นคนชอบเรื่องโชคลาภนะ ตอนนี้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ หรือว่าตะไคร่เนี่ย เริ่มแผ่ว นะฮะ อย่าโกรธกันนะครับ อย่าโกรธกัน แต่สิ่งที่เป็นอมตะก็คือแม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนเนี่ย คงเส้นคงวาสำหรับคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาและฝากความหวังไว้กับเทพธิดาแห่งโชคลาภคือเจ้าแม่ตะเคียน คลิปที่แล้วไปพูดเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ตะเคียนที่วัดพระธาตุนอก ที่ปรากฏร่างเป็นผู้หญิงแต่งชุดไทยใส่บาตรพระ ก็ทำมาพระในวัดนวาดผวานะฮะ ในที่สุด ก็ต้องเอาแม่ตะเคียนเนี่ยออกไปไว้นอกวัดพระธาตุนอก ซึ่งไม่รู้ว่าไว้ที่ไหน เราย้อนไปนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเออเจ้าแม่ตะเคียนตักบาตรพระหรือใส่บาตรพระเนี่ย มันมีมาตั้งแต่เมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมไปที่วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นวัดของ หลวงปู่เอี่ยมนะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ท่านเก่งเรื่องพระปิดตาทุกคนก็รู้ดี บริเวณวัดสะพานสูงที่ผมไปตอนนั้น มันมีตะเคียนตายพลายนะฮะผมมีรูปอยู่ ตะเคียนตายพลายเนี่ย ตอนนั้นเราไปก็คุยกับชาวบ้านที่เป็นคนมีอายุแล้วเขาก็เล่ากันต่อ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 มาเป็นคำบอกเล่าต่อต่อมานะครับว่าตอนที่หลวงปู่เอี่ยมท่านจะออกบิณฑบาตญาติโยมตอนเช้าเช้าเช้ามืดเนี่ย ท่านจะมาหยุดที่ต้นตะเคียนจากนั้นก็เปิดบาตร คือให้แม่ตะเคียนเนี่ย ใส่บาตรทิพย์ ชาวบ้านก็ถามหลวงปู่เอี่ยมบอกว่าทำไมหลวงพ่อจะต้องไปยืนบริเวณต้นตะเคียน หลวงพ่อก็บอกว่า อ๋อ แม่ตะเคียนเขาใส่บาตรอาตมา คือแม่ตะเคียนเนี่ยทำผิดกฎสวรรค์จากเบื้องบนนะฮะแม่ตะเคียนท่านอยู่ชั้นจัตุนะฮะ ในเมื่อทำผิดกฎสวรรค์ก็ ถูกลงโทษให้ลงมาอยู่เมืองมนุษย์ แม่ตะเคียนจะพ้นจากวิบากกรรมครั้งนี้ได้ก็ต้องให้มนุษย์เนี่ย มีโชคลาภ หรือทำคุณให้กับมนุษย์ มนุษย์จะสรรเสริญกราบไหว้ ตรงนี้เองครับแม่ตะเคียนจะกลับขึ้นไป สังเกตได้ว่าเรื่องโชคลาภเนี่ย ยังเก่งในประมาณ สี่ห้า งวดเนี่ยเลขของแม่ตะเคียนที่พบใหม่ๆเนี่ยจะเข้า จากนั้นจะหลุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแม่ตะเคียนนี้ มันก็คุ้นเคยอ่ะเราก็คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้ว มีอีกที่หนึ่งที่ถือว่าก็ค่อนข้างเฮี้ยนนะฮะก็คือวัดเอ่อนางกุยนะฮะนางกุยนางกุยนี่ก็มีแม่ตะเคียนขนาดใหญ่นะฮะตายพรายเหมือนกัน แม่ตะเคียนใส่บาตรพระเนี่ยแน่นอนวัดนางกุยมีอีกวัดหนึ่งก็คือวัดบางนมโคของหลวงพ่อปาน มีตะเคียนคู่นะฮะตะเคียนคู่คือเอ่อ เจ้าแม่สดักสลักใดแล้วก็เอ่อเจ้าแม่อบเชยนะฮะ เป็นตะเคียนคู่ตะเคียนคู่นี่ถือว่าเฮี้ยนเฮี้ยนมากๆเลยยกกำลังสอง หลวงพ่อปานนี่ ตอนเช้าๆก่อนที่ท่านจะออกไปบิณฑบาต ท่านจะมารับบัตรทิพย์กับเอ่อเจ้าแม่ตะเคียนคู่นะฮะคือเอ่อเจ้าแม่สลักใดแล้วก็เอ่อเจ้าแม่ ที่ที่ผมกล่าวเมื่อกี้คือเจ้าแม่อบเชยนะฮะเจ้าแม่อบเชยกับเจ้าแม่สลักใดเนี่ยนะครับ หลวงพ่อปานจะมารับบาตรให้ท่านจะใส่บาตรทิพย์ นางตะเคียนหรือแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนอะไรก็ตามแล้วแต่จะเรียกเนี่ย การใส่บาตรทิพย์เนี่ยถือว่าจะได้ขึ้น กลับไปสู่ชั้นสวรรค์ที่ตัวเองลงมาได้เร็วที่สุด ก็ยังไงก็ตามนะครับผมคิดว่าการที่เรากราบไหว้ขอโชคลาภแม่ตะเคียน มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอายนะครับใครเขาจะมองเราว่าแปลกๆก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเพื่อนๆเราต้องการที่จะหลุดพ้น หลายคนนะครับถูกลอตเตอรี่ทีนึงโอ้โห เป็นสิบล้านนะครับ บางคนบอกได้เลขมาจากแม่ตะเคียน ก็เป็นเรื่องของความศรัทธาเป็นเรื่องของความเชื่อ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกนะครับก็คือคลิปนี้นำเสนอฮูนะครับเป็นฮูที่ถือว่า สุดยอดของฮูเป็นฮูที่สลายพลังงานร้ายนะฮะที่จะวิ่งเข้าหาตัวเราหาบ้านเรานะครับนั่นก็คือฮูมังกรเฝ้าน้ำนะครับมังกรเฝ้าน้ำ ซึ่งท่านอาจารย์แขกเป็นอาจารย์ฆราวาสสายมูนะครับที่มีความเชี่ยวชาญและก็ความรู้ในการเขียนฮูได้ดีที่สุดเลย ตรงนี้เองผมถือว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกเนี่ยเป็นราคาเบาๆ ถ้าหากว่าบูชาไม่ได้ผลก็ไม่ต้องบูชาของใครอีกแล้ว เพราะท่านอาจารย์แขกมีหลักในการทำวัตถุมงคลก็คือถ้าหากทำเท่ากับคนอื่นท่านจะไม่ทำท่านต้องทำดีกว่าคนอื่น เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องขอบพระคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวไปดูเอ่อเรื่องราวของเจ้าแม่ตะเคียนเดี๋ยวมีรูปนะฮะมีรูปให้ดูเริ่มจากที่วัดพระธาตุนอกก่อนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามนะฮะและอีกวัดหนึ่งก็คือวัดของเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่เองยังไงก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเห็นว่าตอนนี้อากาศนี่เริ่มจะคลายความหนาวไปแล้ว คราว ปีหน้าเนี่ยคือเดือนนี้เดือนนี้ จะเริ่มร้อน พอกุมภามีนาเมษาเนี่ย ร้อนโคตรเลยนะฮะรับรองเลยใช้คำนี้ได้เลยแล้วค่าไฟเนี่ยจะขึ้นอย่างมหาโหดเลย นิดนึงนะฮะ เราเนี่ยอย่าไป หวังกับค่าแรงที่เขาจะเพิ่มขึ้น ค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการจะอยู่ไม่ได้ผมบอกเลย ผู้ประกอบการจะอยู่ไม่ได้แล้วโรงงานจะปิด กิจการห้างร้านจะปิด เราอย่าประเภทที่เรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยบริเวณสมุทรปราการในพวกกาเมนต์โรงงานทอผ้านี่เยอะนะฮะ ประท้วงกัน ผมตอนนั้นทำหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยประท้วงกันทุกวัน ขึ้นค่าแรงขึ้นค่าแรง สุดท้ายเป็นไงฮะ เจ้าของโรงงานนี่ ไปประเทศเพื่อนบ้านหมดเลยเพราะค่าแรงเขาถูก อย่าไปมองว่าเขากำไรเยอะบางคนเนี่ยเขาไม่เลิกนะ เพราะอะไรครับเขาสงสารพนักงานที่อยู่กับเขามานานแต่พนักงานบางคนเนี่ยแสดงพฤติกรรมโง่ๆผมบอกเลย จะเอาค่าแรงขึ้นจะเอาค่าแรงขึ้น ถึงจุดแตกหักก็คือปิดโรงงาน คนดีๆก็ต้องเดือดร้อนไปด้วย ผมว่ารัฐบาลชุดนี้ พลาดแล้วนะฮะที่คิดว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพื่อเอาใจคนรากหญ้า ทุกครั้งที่มีการปรับ แน่นอนเลยฮะถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นยาตรี สองหมื่นห้าพัน ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท พวกผมเนี่ย หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะฮะทำหนังสือเนี่ย รับกรรมเต็มๆฮะ ข้าวของจะแพง อย่างทุกวันเนี่ย ทำไมหนังสือของผมเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรฮะ ผมขายในราคาถูกสี่สิบบาท จริงๆแล้วถ้าหากจะให้กำไรเนี่ยมันต้องห้าสิบบาทหรือหกสิบบาท แต่ผมไม่อยากให้ท่านผู้อ่านแม่นาคสะเทือน นะครับก็อยู่ในสภาพนี้นะฮะอยู่ในสภาพที่เรียกว่า มีกินไปวันๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับปีนี้ เป็นปีงูใหญ่ พญานาคครับ พญานาคก็คือองค์ปู่ พญานาคองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา กราบไหว้ครับแล้วความเป็นสิริมงคลจะเกิดขึ้นไปดูเรื่องราวของแม่ตะเคียนแล้วติดท้ายด้วยวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกมันตสยาม ปรมาจารย์วิชาสายมูนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับสวัสดีครับ
หูมังกรเฝ้าน้ำเนี่ย คือมันก็มาจากพลังงานที่อยู่ด้านหน้า อ่าพลังงานที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นน้ำอ่าเป็นน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่วิ่งหายไปเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนเป็นน้ำมังกรเฝ้าน้ำก็คือการให้พลังงานนั้นไม่หายไป
เป็นน้ำ ค่ะ
อืม
อืม
อ่าการให้พลังงานนั้นไม่หายไปปัจจุบันเนี่ย คนอยู่บ้านในหมู่บ้านเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีมาเคสหนึ่งไปอยู่บ้านซื้อบ้านในหมู่บ้านแล้วเป็นหลังสุดท้าย
อ่าเต็มเลย
อ่าพอเป็นหลังสุดท้ายปุ๊บพลังงานเนี่ยมันหวนกลับรุนแรงมากกว่ามันไปไกล เลยกำแพงไปเป็นป่า
เป็นที่โล่งใช่แล้ว
อ๋อเป็นที่โล่ง
อ่าและหนำซ้ำบ้านฝั่งตรงข้ามไม่มีสร้างเป็นที่โล่งอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อตรงข้ามบ้านก็โล่ง
เท่ากับว่าเหม่งตึ้งคือลานโล่งด้านหน้าเขากว้างมาก
ใช่
อ๋อ
และบ้านหลังนี้แหละเราวางน้ำลงไป
อืม
อ๋อจัดวางน้ำหน้าบ้าน
วางน้ำจริงลงไปวางสระน้ำบ่อน้ำตามน้ำจริงแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีหูพวกนี้เราก็เลยไม่ได้ทำหูขึ้นมาเพราะว่าหูเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องพลังงานวิญญาณที่มองไม่เห็น
ที่วางบ่อน้ำอืม อืมใช่ ค่ะ
อืม
น้ำจริงเราเรียกลมที่มองมองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้โดยเฉพาะหูคู่เนี่ยมันจะสัมผัสได้
ลมจะแรงขึ้นเหรออาจารย์
ยกตัวอย่างเช่นถ้าปกติปัจจุบันเนี่ยเรายืนอยู่หน้าบ้านแล้วไม่มีลม
อืม
ถ้าติดหูคู่นี้เข้าไปมันจะมีลมอยู่หน้าบ้านเป็นหูมังกรเฝ้าน้ำคือการพลังงานน้ำตีจาก
ลมจะมา
หรือพลังความเป็นมงคลตีจากออกไปใช่เพราะลมมันมาทุกหูคู่นี้มันเป็นหูพลังงานหูคุมวิญญาณ หูชุดเนี่ยมีผลไม่แพ้กับห้าผีเลยนะ
อาจารย์อย่างนี้ไม่ควรพกติดตัวใช่ไหม
ไม่ได้
พกไม่ได้ติดบ้านอย่างเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มึงห้ามพกติดใคร
อืมอืม
ฮะ
พกหูนี้ติดตัวแล้วบอกมีปัญหากับโรคลำไส้โรคไต
บอกว่าอาจารย์ไม่ได้นะ
ด่ากูไม่ได้นะ
เออโอเค
เหตุผลทำไมถึงมีปัญหากับลำไส้และไต ลำไส้เนี่ยคือธาตุดินไตเนี่ยคือธาตุน้ำนะมันเป็นหูที่เรียกพลังงานถูกไหม
อื ม อืม
ถูก
มึงไปเนี่ยมันเรียกแต่พลังงานเข้ามึงเข้ามึงเข้ามึงก็ไม่เหลือ
มันเรียกแล้ว ถูก
สองอย่างนี้สำคัญใช่ไหม
แต่ถามว่าโอ้ยอาจารย์ถ้าอย่างนี้ผมว่าไปเล่นการพนันไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวกับ
อืม
ไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับพลังงานวิญญาณที่ว่า
พนัน
คือเป็นเป็นฮูที่เรียกพลังงานเข้าหาชัยภูมิก็คือบ้าน
ค่ะ
ครับ
อืม
และบ้านถึงค่อยส่งผลเข้าหาคนอีกทีหนึ่ง
อืม
การที่มึงเอาฮูเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วฮูที่มาพกเนี่ย มันจะเรียกพลังเข้ามึงไหมมันจะเรียกพลังงานผีเข้ามึง
โอ้ยถ้าเป็นบ้าน
ค่ะ
ติดภายในบ้านสองผืนพอ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคอนโดอาจารย์บอกว่าจะติดที่ประตูก็ได้ระเบียงก็ได้
ค่ะ
แต่แต่ติดระเบียงก่อน
ให้ติดระเบียงก่อน
อ๋อติดระเบียงก่อนเหรอ
ใช้ติดระเบียงก่อน
ค่ะ
แต่จริงก็ติดสี่ผืนน่ะดีที่สุดถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นคอนโด
ดีที่สุดแต่ถ้าเลือกจะติดให้ติดระเบียงก่อน
ให้ติดระเบียงก่อน
อ๋อโอเคโอเค
แล้วค่อยมาติดด้านหน้า
ค่ะ
หน้าประตูเข้าไป
ติดระเบียงก็สุดด้านในตัวตัวอ๋อโอเคโอ
ด้านในเหมือนกัน
อืม
เค